ใช่ค่ะ เราบินกันไปโอเชียเนียกันต่อค่ะ กับพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดพระธรรมกายเมลเบิร์นได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะ เพื่อสถาปนาอุโบสถณ เอ่อ สี่สิบเอ็ด ถนนคุกสันนะคะ แคมเบอร์เวลค่ะ พิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น พระครูภาวนา ญาณวิเทศ เมตตานำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นพระมหาสุธรรมสุรัตโน ประธานสงฆ์เป็นผู้แทนถวายไทยธรรม แด่พระอาจารย์ สัตถินทริยะ เจ้าอาวาส Samadhi Buddhist Meditation Center นะคะ และก็เพื่อร่วมสร้างเจดีย์ในนามหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ ในโอกาสอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี จากนั้นนะคะ เอ่อ Venerable สัตถินริยะนะคะ ท่านก็ได้กล่าวสมโภชนียกถาค่ะ และก็ได้กล่าวอวยพรหลวงพ่อธัมมชโยในโอกาสนี้ด้วย เมื่อถึงเวลาสว่างนะคะ คณะสงฆ์ทั้ง สิบหก รูป เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์สำหรับพิธีกรรมในภาคบ่ายนะคะ เริ่มต้นด้วยสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน และคณะประธานกฐิน คือคุณเพ็ง คุณสมพระทัย เดชพระคุณ คุณวิชาพร สินธุสิงห์ คุณสิรานี จันแจ่มใส และคุณธัญกร เกิดโภคา ตั้งริ้วขบวนนะคะ อัญเชิญผ้าไตรกฐินค่ะ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นพระครูภาวนาญาณวิเทศ เจ้าอาวาสนำปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา เมื่อถึงเวลาสว่างนะคะ ท่านประธานกฐินโดยมีคุณสมพระทัยเดชพระคุณ คุณสิรานีจันแจ่มใส และคุณสุซานเดชพระคุณค่ะ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร ต่อด้วยคณะประธานกฐินน้อมถวายผ้าไตรจีวรแด่คณะสงฆ์ โดยมีพระมหาธีระอัตตทันโต ได้กล่าวพเดียงสงฆ์ พระมหาชูพงษ์ธรรมิโก กล่าวอปโลกฐิน สำหรับพระภิกษุผู้รับผ้ากฐินคือ พระครูภาวนาญาณวิเทศ ในช่วงท้ายนะคะ สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านค่ะ ก็ได้ร่วมกัน ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ก่อนที่ทุกท่านจะได้รับพระของขวัญจากคณะสงฆ์เพื่อเป็นที่ระลึกนึกถึงบุญ สร้างความปลื้มปิติใจกันเป็นอย่างยิ่งค่ะ